อายุหลายขึ้น
กินฮองท้องไว้ก่อน
สิ่งใดที่เบาได้ก็ควรเบา
จักหน่อยค่อยกินใหม่
อันใดตัดได้ก็รีบตัดไวๆ เฮาบ่ได้มีเวลาอยู่ในโลกใบนี้ตลอดไป บางสิ่งในชีวิตถ้ามันหนักหน่วง
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันแหน่
หรือถ่วงเฮา ก็อย่าไปให้สิทธิ์มันอยู่ในใจเฮาดนจนเกินไปชีวิตคนเฮาคือการเดินทาง
อีปุ๋ยมัน ว่า อันเอาปลูกไว้บ่ได้กินดอกเอาไว้
บ่แม่นการแบกทุกอย่างไว้ตลอดทาง
อันชม
ที่ได้ตื่นขึ้นมาหายใจในแต่ละวัน ใช้ชีวิตดังกับว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายของชีวิต มันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาเป็นคนคิดสั้น แต่จะเป็นผู้ที่มีสติหลายขึ้น โดยบ่กังวลกับสิ่งที่ยังบ่ได้เกิด บ่ยึดติดกับอดีต ที่ตัวเฮาเองก็บ่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอิหยังได้แล้ว แปลกแต่จริง ความแน่นอนคือความบ่แน่นอน บางสิ่งบ่น่าเชื่อ แต่มันก็เกิดขึ้นได้เสมอ เฮาจึงบ่จำเป็นต้องย้านไปก่อน ที่บอกว่าอยู่กับสติ แปลว่าอยู่กับความเป็นจริง
ดอกอันที่ปลูกไว้ข้างหน้านั่นบ่
พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตทุกๆด้าน
โอ้
คนรอบโตจะเปลี่ยนไปแบบใด เฮาก็เป็นเพียงแต่ผู้เบิ่ง บ่มีสิทธิ์ตัดสินไผ อยู่และยอมรับว่าทุกสิ่งมันมีการเปลี่ยนแปลง
งามจนว่าเนาะปลูกจั่งใดจั่งงามคัก
ทุกอย่างก็ย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
โอ
ถ้าบ่ปรับที่เฮาและเฮ็ดใจให้เบาขึ้น
้
ปัจจุบันเฮาจะหาความสุขในชีวิตได้ยาก ชีวิตพวกเฮามันสั้น
เฮ็ดแบบดองหวานดองเค็มแม่นบ่
และเฮาก็มีเวลาได้หายใจในโลกใบนี้อีกบ่ดน สิ่งใดที่เคยมีเคยได้สุดท้ายก็ต้องคืนสู่โลก
มันงามเขาก็เลยเหลือใจนี่น่ะนะ ได้กิน
อย่าไปใช้ชีวิตในโลกใบนี้ให้มันรู้สึกยากและซับซ้อนขนาดนั้น
แนมเบิ่งอู้คือปลูกได้งาม
ลองใช้ชีวิตแบบเบาๆลองเบิ่งบางทีความสุขมันอาจจะบ่ได้ต้องการสิ่งใดที่มันยิ่งใหญ่
ปลูกได้งามแรง นี่เด้เอาไปเลย
แค่ลมหายใจที่มันแผ่วเบา
แล้ว
รับรู้สิ่งต่างๆน้อยลง แล้วกลับมาอยู่กับความรู้สึกของตัวเองให้หลายขึ้น
เออเอารวมกัน หลายๆอย่าง
ความสุขที่แท้มันบ่ได้อยู่ที่เฮามีเท่าใด แต่มันอยู่ที่ใจเฮาพอตอนใดต่างหาก อย่าลืมว่าเฮาทุกคนเฒ่าไปหน้า อดีตก็หนักหนามาพอสมควรแล้ว มื้อนี้ให้โอกาสตัวเองได้อยู่กับปัจจุบันแหน่
ตอนนั้นมัน 80,000
ได้หายใจอย่างเต็มปอด หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกช้าๆ ทบทวนให้ดี สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คือลมหายใจในปัจจุบัน ถ้าในตอนนี้เฮายังหายใจดีอยู่ นั่นแปลว่าเฮามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นฮักตัวเองอย่างถูกต้อง เริ่มต้นที่จะมีความสุขแบบวันต่อวัน ขอบใจที่มีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและโลกใบนี้
ผัวกับเมียเพิ่นเขาจับได้แล้ว
บ่กล้องมันสิเร็วเพราะหยังเขามีกล้องวงจรปิดทุกเส้นทางเนาะในถนนน่ะเขามีกล้องวงจรปิดหมดเลยว่าคนไปทางใดทางใดเขาก็บอกได้
ผัวกับเมียเพิ่นได้เขาไป เอาขึ้นมาคนเขา
นี่ล่ะผู้ใดอันมีทองก็ใส่โชว์ไว้หลายๆ <laughs> ล่อตาล่อใจโจร
ทองปลอมก็สิตายถึงมันแน่ ทองปลอม เออ ข้อขาว่าเขาสิแทงโตตายถึงโดยทองปลอมก็มี
ใส่เส้นใหญ่ๆ เขาไว้ ล่อตาล่อใจ
ทางนี้เฮาก็รักษาบ่กุ้มเดี๋ยวเฮาก็เลยว่าไปเลี้ยงหลานให้เฮาเส้นหนึ่งเฮาก็ออกมา กลัวเขาซื้อให้เฮาเส้นหนึ่ง เฮายังขายหมด อาหารมันจะบ่ทันแพง มัน 30,000 กว่า เออ บางหันก็ซื้อให้เฮา
นี่ล่ะ
เฮายังไปจำนำกินหมด
เฮาหาเส้นหนึ่งเฮา 20 บาท เฮายังหมด
ตะเพียกะตับลีดอดอตับยอหงสัตว์หลายหัวเลยเด้อ
บาท
มีปัญญาได้ใส่ดอกทองกัน สมัยนี้แล้ว
นี่ล่ะ สร้อยทองแล้วนี่ล่ะปลอดภัยกว่านี่ เห็นบ่
ไปเลี้ยงหลาน
ไปทางใดก็บ่
เขาสิออกมา ผัวเขาซื้อให้ข้อยบาทหนึ่ง ข้อยยังไปจำนำกินหมด แต่สิมาว่าบ่รักษา
จำนำยังมีสิทธิ์ได้คืนนะ จะขายอยู่ดิ
บ่ได้ไปไส บ่เชื่อเขาอันนั้นมาบอก
ให้จำนำต่อ 10 บาท ให้ผู้เกิดปัญญาแอลให้อ่อน อาแม่อาทงแจ 10 บาท
เออ นั่นกี่ฮะต่อ ว่าซื้อทองขายย้อนหยัง ย้อนว่าแม่งมันเลี่ยนน่ะ ผลสุดท้ายมันก็เลี่ยนบ่จบให้เฮา เฮาจะแม่นปวดหัวตาย
เป็นหยังดอก
ขายตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันก็ได้ใหม่
เออ บ่อยากได้ดอกแพงปานนี้
มันก็สิมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินั่นล่ะ มันเคยขึ้นมันก็ขึ้น มันเคยลงมันก็ลง
เมื่อยเว้ย กินข้าวเหนียวแล้วเมื่อย
นี่จักหน่อยสุอันตรุษจีนจะเป็นหยัง ถ้าเบิ่งเอาเป็นหยัง
ดีเนาะ
มันสิลง มันลงให้คนใจอันซื้อ บัดนี้มันก็สิขึ้นนี่บัดนี้
พอแล้ว เลยมากิน